นั่งลงเหยียดขาซ้ายไปด้านหน้านะคะพับขาขวาเข้าหาลำตัวนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจออกพับตัวลง1 2 3 4 5ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นเอามือจับที่ปลายเท้าหายใจเข้าค่ะ1 2 3 4 5มือขวาจับที่ขอบเท้าด้านนอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายเอามือซ้าย1 2 3 4 5วางเท้าซ้ายกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะเหยียดขาขวาไปด้านหน้าค่ะแล้วพับขาซ้ายเข้าหาเอาส้นเท้าซ้ายเข้าตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ พับขาซ้ายไปด้านหลังมือซ้ายจับที่ข้อมือขวาหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง1 2 3 4 5ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกคลายมือค่ะตั้งชันเข่าขวา มือซ้าย ซ้อนที่เท้าขวาหายใจเข้าหายใจออกงอ ยืดเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะยืดอก1 2 3 4 5คลายมือออกมือซ้ายจับที่ขอบเท้าด้านนอกยกแขนขวาของเราขึ้นหายใจเข้าหายใจออกเขมวท้องถ้าใครไม่ไหววางมือขวาที่พื้นแต่ถ้าใครไหวอ้อมมือขวาไปจับที่ ต้นขาซ้ายนะคะ1แล้วบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวา1 2 3 4 5วางเท้าลงค่ะ เหยียดขาไปด้านหน้าเขย่าขาซ้ายขาขวาเล็กน้อยนะคะ ตั้งชันเข่าขวาของเราขึ้นค่ะ ให้เท้าขวาห่างจากเท้าซ้ายประมาณ1ฝ่ามือนะคะ พับตัวลงเอารักแร้ขวาของเราขัดไปที่หัวเข่าอ้อมมือขวา ไปด้านหลังสะโพกนะคะแล้วอ้อมมือซ้ายไปจับข้อมือนะคะใครไม่ได้จับเกี่ยวกันไว้ตรงนี้ก่อนได้นะคะหายใจเข้าหายใจออกพับตัวลง1 2 3 4 5โอเคยกลำตัวขึ้นคลายมือออกค่ะ เอาเท้าขวาของเราข้ามเข่าซ้ายค่ะ ใครบิดตัวได้เยอะเอาศอกซ้ายขัดไปที่เข่าขวา แต่ถ้าแบบนี้แล้วอึดอัดกอดเข่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครไหวค่อยสอดไล่สอดแขน ซ้ายลอดหัวเข่าเข้าไปนะคะตรงช่องว่างนะคะ แล้วอ้อมมือขวาไปจับกันกับมือซ้ายค่ะแล้วบีบมองข้ามไหล่ขวาค่ะ1 2 3 4 5หายใจออกคลายค่ะเปลี่ยนข้างนะคะเหยียดขาขวาตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นค่ะ ให้ฝ่าเท้าของเรานะคะห่างกันกับ ต้นขาหนึ่งฝ่ามือเอารักแร้ซ้ายขัดไปที่เข่าซ้ายอ้อมมือซ้ายไปไว้ด้านหลังแล้วอ้อมมือขวาไปจับค่ะสูดลมหายใจเข้าหายใจออกพับตัวลงค่ะ1 2 3 4 5หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เท้าซ้ายข้างขาขวานะคะบิดตัวของเราไปทางด้านซ้ายค่ะ เอา บิดผิดขออภัยเอาแขนขวาค่ะเข่าซ้ายแล้วสอด แขน ระหว่างช่องขานะคะแล้วบิดอ้อมแขนซ้ายมาจับกันประสานกันกับมือขวานะคะบิดมองข้ามไหล่ซ้ายไปนะคะ1 2 3 4 5คลายค่ะ ต่อไปตั้งชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นประสานมือไว้ด้าน หลังเข่านะคะหายใจเข้าหายใจออกยกขาทั้งสองข้างขึ้น1 2 3 4ยืดอก5วางค่ะขออีกครั้งหนึ่งนะคะใช้กระดูกก้นกบในการรับน้ำหนักนะคะไม่โน้ลงไปมากเดี๋ยวหน้าคว่ำนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยกขาทั้งสองข้างขึ้น1 2 3 4 5ทีนี้กางขาทั้งสองข้างออกระหว่างแมทนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้าหายใจออกเดินมือไปด้านหน้าเหมือนเราอยากจะเอาหน้าอกไปสัมผัสกับพื้นนะคะถึงแค่ไหนได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ1 2 3 4 5ตั้งชันเข่า ใครได้แค่นี้ เอาแขนสอดไปใต้ขานะคะเราจะทำท่าเต่ากันนะคะ แขนลอดไปด้านหลังนะคะตั้งส้นเท้าขึ้น แล้วตั้งส้นเท้าค่อยๆถีบส้นเท้าออกมานะคะถีบออก เป็นท่าเต่านะคะใครวางหน้าผากที่พื้นได้วางค่ะ2 3 4 5ค่อยๆขยับเท้าเข้ามานะคะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เข้ายังไงออกอย่างนั้นนะคะรวบปลายเท้าของเราชิดนะคะ ยืดอกขมแมวฮอก แขนยังคงอยู่ ระหว่างช่องขานะคะหายใจเข้า ประกบเท้า พับตัวลงมาค่ะ1 2 3 4 5ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา เอาขาประกบกันไว้ค่ะกอดเข่าชิดอกค่ะ1 2 3 4 5 เอามือทั้งสอง เอานิ้วชี้เกี่ยวที่นิ้วโป้งเท้านะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยก ขาทั้งสองข้าง กลางเท่าที่ไหวนะคะ นิ้วชี้กลางเกี่ยวนิ้วเท้าอยู่ 1 2 3 4 5 ค่อยๆพักขากลับมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำทีละข้างก่อนก็ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกขาขวาออกค่ะ ถ้าใครที่ยกสองขาพร้อมกันไม่ได้เนาะ ทำทีละขาก่อน 1 2 3 4 5 พักเข่าขวากลับมาค่ะ แล้วเหยียดเข่าซ้ายออกไปค่ะ 1 2 3 4 5 วางค่ะ กอดเข่าชิดอกอีกรอบนึงนะคะ ค้างไว้ 1 2 3 4
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ